อันนี้ละโงกครับ ออกจากเห็ดละงากมาเป็นเห็ดละโงก สองดอกครับ
เที่ยวป่าครับดังไฟนี่ครับเอาแหนง ใบแหนงใส่หน่อยไล่ยุงยุงหลายคัก
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ฝนตกหาแต่เช้าครับ อากาศก็สิเย็น หนาวๆแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่า มันตกหลายมื้อครับ อยู่ป่าครับตอนนี้ครับ อยู่ป่าแต่ว่ามีแสงไฟโซลาร์เซลล์ครับ ก็เลย มีไฟครับ ว่าสิ ไปไต่เห็ดคือเก่าล่ะครับ หมายเดิมห้าทุ่มครับ ย่างเลาะป่าครับ เดินป่าครับ เดินป่า เดินดงครับ หาเห็ดละโงก มา ทำบุญ ใส่จังหันพระยามเช้าครับ เอาพอแต่ได้ กินได้อยู่นี่แหละครับ บ่ได้หาขายหยังหรอกครับ ไปหาเห็ดนำกันครับ ไปลุ้นนำกันครับ ขอให้ได้โชค ได้ลาภมันหมาน บ่ได้เจอ พวกอสรพิษหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ ยามคืนฝนตกก็ออกมาหากินแน่ล่ะครับ พวกสัตว์ป่าก็ดีครับ แต่ก็ หากินไผกินมันเนาะ ผมก็สิหาเห็ดคือกัน <laughs> ไปครับ ไปหาเห็ด จักหน่อยพุ่นล่ะครับ ห้าทุ่มครับ ตอนนี้ก็ตะเวนอยู่ครับ ไปครับ นี่ครับบรรยากาศกลางป่าครับ อันนี้ กำลังเข้าป่าครับ สะพานนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศในป่าแนวนี้แหละครับ เห็นแล้วครับ เห็ดเผิ่งครับ หาเห็ดละโงกพ้อเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งนี่แหละครับ ของมัก เอาครับ เก็บอย่างเดียวครับ ดอกบานบักใหญ่เลยครับ มาบ่ทันไข่มั้งครับ ทันไข่นี่ โอ้ย พอดีงามเลยนี่ครับ นี่ครับบอกถึงไข่เมื่อกี้นี่ครับ จัดให้เลยตัวนี้ครับ โอ้ยห่างซ้ำ นี่ครับ บอกปุ๊บจัดปั๊บเลยครับ ของแท้ครับ แต่ว่าไข่น้อยครับ หน่อยเย่บเกียงครับเอาเบิดครับ พอจะเห็น โอ้ยเห็ดละงาก เห็ดละงากได้นี่ครับ นี่ครับขาตันๆ เห็ดละงากครับ คือมันสิคือเห็ดละโงกแหละครับ แต่ก็บ่แม่นครับเห็ดละงาก มันเป็น เห็ดพิษครับ นี่ครับ โอ้ย ไปต่อครับเอาไว้นี่แหละ <laughs> ปลูกไว้ที่เก่าครับ พอแนวนี้มักอยู่ครับนี่ครับ อันนี้ละโงกครับ ออกจากเห็ดละงากมาเป็นเห็ดละโงก พอสลับไปสลับมาอยู่นี่นะครับ งามอยู่ครับแต่ว่าหักดอกน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับพอแล้วครับงามๆเลยครับ สองดอกครับ นี่ครับ ไปต่อครับ น้ำ โมเมนต์ลำธารนี่นี่ครับ เป็นน้ำ ฝนตกนั่นนะครับ แต่ว่า พ่อพ่อปลาคอ สงสัยมันสิบืนขึ้นมาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ไปแล้วครับ นี่ครับพ่อพ่อหมูเฮ็ดละโงกเขาครับ แต่ก็จะเอาได้อยู่หรอกครับคุณครับดอกคุณครับ หมูนี่ทอแล้วครับหลายดอกครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ เอาได้อยู่สองดอกครับ ที่เหลือเถ่าเอาท่านครับ ข้าเป็นยางอยู่พูดอีกปลาหนึ่งครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับสองดอกครับ แต่ว่าดอกเทา ดอกเทานี่ขั้นเสียดายนี่ อย่ามองข้ามครับ ขามันยังใส่ได้ครับมีประโยชน์อยู่ครับ นี่ครับ เราปาดเอาขามันครับ มันยังแข็งแข็งอยู่ครับ นี่ครับ ได้ย่าง กับบัวได้ย่างครับ นี่ครับสำหรับขา อันเฮ็ดเถาครับ กินได้อยู่ครับยังกินได้อยู่ครับ แต่ว่า ส่วนที่เหลือนี่ก็เอาให้มันเป็นเสื้ออีกต่อไปเนาะครับเนาะ ไว้หมองเก้านี่แหละครับ นี่ครับพ่ออีกแล้วครับ พ่อตั้งแต่ดอกบานๆครับ นี่ครับ บานก็เอาว่าแต่งามๆอยู่ครับ เคาะเคาะแม่งออกครับ แม่งหลาย ดอกบานครับ บานสำนีก็ เก็บได้อยู่ครับ นี่ครับ หมูนี่สี่ดอกเอาได้เบิดเลยครับ อีกดอกหนึงครับ ดอกสุดท้ายโอ้ยยังงามเลย พอดีอยู่ครับ สำนีกินเสียบอยู่ครับ อันนี้ ขั้นเป็นไข่แตกมีหัวขึ้นแนวนี้ นี่ครับ คันเป็นไข่แตกมีหัวขึ้นแนวนี้ ผมคิดว่าสิเป็นเห็ดละงากครับ แม่นบ่ครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่ดอกหนึ่งครับ ตอนย่างขึ้นมาหั่น มันแตกมันโผล่ขึ้นมานะครับ มันบ่คือไข่เห็ดละโงกเด้ครับ คันไข่เห็ดละโงกสิบ่มีตัวนี้ครับนี่น้อยนี่ครับ แน่นอน ผมคิดว่าเห็ดละงากแน่นอนครับ นี่ครับ ไปดีกว่าครับ นี่ครับ เห็ดดานเสือครับ พ้อดอกหนึ่งครับ กำลังเป็นไข่แตกออก เปลือกไข่แตก ใหญ่ครับ ดอกงาม งามกว่าหมู่ครับ ดอกนี้ครับ ตามที่ ย่างมาหมู่นี้ครับ เอากันครับ นี่ครับ ไป หาอีกก่อนครับ นี่แหละครับ เห็ดเผิ่งอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ่ง เนี่ยครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดละโงกครับ นี่ครับ กำลังสิโง่ครับ กำลังสิโง่ครับกับพ่อไปนำทางพอดีครับ ไปครับไปเรื่อยๆครับ ครับอีกดอกหนึงครับเห็ดละโงกมีอายุครับ สิว่ากะเห็ดละโงกกำลัง กำลัง เฒ่า <laughs> กันสิว่าคิดคำเว้าบ่ออก ฝนก็กำลังมาครับผม ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆจนฮอด จนกลับพุ่นล่ะครับ ไปครับ ครับพอแล้วครับ หมู่นี้มีอยู่สี่ดอกครับ มีแต่ดอกงามๆครับนี่ครับ นี่ครับ ฝนก็กำลังตกห่ำ เห็ดก็ออก งามๆครับ นี่ครับ เอาอีกครับ คนก็กำลังมาไต่พอดีครับ พอดีแหละผมก็สิกลับเมือพอดีครับ นี่ครับ งามบ่ครับ เอาอีกดอกหนึงครับ นี่ครับ ไปต่อครับ นี่ครับเห็ดปวกเห็ดเผิ่งครับ นี่ครับเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งครับ เป็นไงครับ งามเนาะครับเนาะ งามครับผมงามงาม นี่แหละครับเห็ด ไปหามาใส่จังหันครับ ไปก็ แต่เว้นอยู่ครับแต่ว่าหาก ไปพ้อหมู่เห็ดเฒ่าครับหมู่เห็ดละโงกเฒ่า ได้มาแต่ขาครับ นี่ครับขามันครับ ขามันยังมีประโยชน์กินได้อยู่ครับแต่ว่า ดอกมัน มัน ซ้ำแล้วครับก็เลยบ่เอาครับ ก็มีคนไปก่อนครับก็ หาลำบากแหน่ครับมีคนไปก่อนก็หาบ่ค่อยเห็นย่างไปทางใดก็เห็นแต่ รอยเขาย่างนะครับ ว่าไปก่อนแล้วยังมีผู้ไปก่อนอยู่ครับ ก็ ถือว่าได้อยู่ครับได้ พอได้แกงครับ มีเห็ดเผิ้งเห็ดละโงก เห็ดอั่น เห็ดกอดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ฝาก ติดตามช่องอาร์มขวานจ๊าบนำเด้อครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับผม ก็สิพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปอยู่ดอกครับ สวัสดีครับ